สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่าน ถึงรอบระยะเวลาต้องถอนเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วนะครับสำหรับชวนชมรุ่นนี้สายพันธุ์วังสมบูรณ์ ผมจะไม่ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาทั้งหมดนะครับก็คือจะไม่ปลูกทั้งหมด จะแบ่งให้พี่น้องผองเพื่อน ได้ ซื้อ ไปเลี้ยง กันด้วยนะครับ มีทั้งแบบที่เป็นรากตะขาบคัดเส้นแล้วยังไม่ได้คัดเส้นแล้วก็เป็นรากธรรมชาติที่ผมได้ตัดแต่งรากไว้แล้วราคาก็ตั้งแต่ราคาสองร้อยบาทไปจนถึง สามร้อยบาท ท่านไหนอยากจะได้ชวนชมสายพันธุ์นี้โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ มีไลน์ทักทางไลน์มีเฟซทักทางเฟซ โลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาที่วิเศษที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิทยาการทางการแพทย์หรือวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ที่มีความทันสมัยที่สุดโลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวขึ้นอยู่กับความอุดมของธรรมชาติช่วยกันปลูกชวนชมและต้นไม้ทุกชนิดนะครับวันนี้ทีวีชวนชมลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ